คุณแม่ก็สายเชียร์ซะด้วย
นี่มาดูไฮไลท์นี่ ปรบมือครับ ไอ้ตัวสองมึงจะปล่อยมือทำไม
สวัสดี FC แฟนเพจรักสิงโตเสียงกลองทุกท่านนะครับ
ศิษย์หลวงปู่พูนครับ ขออนุญาตดนตรีด้วย ขอบคุณครับขอบคุณดนตรีด้วย โอ้โหเหยียบหัวสองตัว เศร้าลินวุฒิศักดิ์นง มาเองครับป้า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 ใจเย็นลูก ขอบคุณครับวันนี้โอ้โห ชุดใหญ่จริงๆ ศิษย์หลวงปู่พูนครับเสียงตบมือดังๆหน่อย